สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายอรก็สิพามากินส้มตำคือเก่าจ้ะพี่น้อง ส้มตำแซลม่อลแช่ซีอิ๊วจ้ะ แช่ไว้โดนจ้ะพี่น้อง แช่ไว้เบิดมื้อเลย มันก็เลยเป็นสีแบบนี้จ้ะ มันจะบ่สดเนาะ ที่เพิ่นแช่สดๆ สวยๆ เพิ่นแช่แป๊บเดียวจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็เอาออกเนาะ <laughs> จ้ะ ตอนใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ ผักก็สิมี นี่จ้ะ พริกใหญ่ แล้วก็ถั่วลันเตาอ่อนจ้ะพี่น้อง แล้วก็ผักสลัด แล้วก็มีแรดิชนะคะ มาเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้บ่มีขนมเส้นจ้ะพี่น้องจ้ะ กินกับแซลม่อนเพียวๆ เลยนะคะ กินกับแซลม่อนเพียวๆ เลยค่ะ คำใหญ่ๆ ตาสดๆ เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง มาจ้า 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 มาจ้าพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องจ๋า เปลือกบักนาวหอมๆ เผ็ด มื้อนี้กินบ่ค่อยแซ่บพี่น้องจ๋า อัน เปลือกบักหุ่ง มื้อนี้ไปขูดหินปูนมาจ้ะ มันเลยแบบเป็นเสียวๆ ฟันจังไหนบุจ้ะพี่น้อง อุดฟันข้างนี้นำ เลยกินบ่แซ่บจ้ะ เผ็ด วาซาบิ สิบ่ไห้บ่ซะเนาะบัดนี้เนาะ ไห้บ่เนาะบัดนี้นี่ กินบ่แซ่บแหม ไปขูดหินปูนกับอุดฟันมาพี่น้อง เลยกินบ่แซ่บ เสียวฟัน เข็ดแข้ว น้ำส้มตำ ใส่วาซาบิเข้าไปแซ่บๆ หมดไปส้มตำ มาเด้อพี่น้อง ตอนสุดท้ายพี่น้อง เกลี้ยงห้อยๆ พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์ และคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อันไผเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดอันติดตามกดไลค์ให้ยายหน่อยเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า เฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ เผ็ด ขอบคุณหลายๆ จ้า พ้อกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ